ครับแล้วเรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่คลิปที่แล้วเป็นการ เพิ่ม Block แบบสำเร็จรูป ตอนนี้เราจะมาทดสอบการ เพิ่ม Block แบบอิสระกันบ้าง ก่อนอื่นเราก็ไป เข้า Moodle นะครับ เหมือนในคลิปแรก เข้ารหัสเสร็จเราก็เข้ามาตามรายวิชา แล้วเราก็ กด เพิ่มการแก้ไข ตรงปุ่มนี้ แล้วเราก็เพิ่ม Block การเพิ่ม Block อิสระจะเป็นแบบการฝังโค้ดนะครับ เราต้องเปิด Block HTML ขึ้นมา แล้วเราก็จะมี Block HTML ขึ้นมา เรากดตัวนี้ครับ configuration หรือการแก้ไข เปิดมาปุ๊บ เราก็จะมีหน้าต่างแก้ไขขึ้นมา ตอนนี้ เราจะมีเป็นหน้าเปล่าๆ เราต้องการโค้ดของ Block ภายนอก เราสามารถโหลดได้ที่ เว็บนี้ครับ www.cocklink.com นะครับ ในเว็บนี้ก็จะมีให้เราเลือก มากมาย แต่ส่วนเว็บนี้จะเป็น Block แบบนาฬิกานะครับ เราก็จะเลือกเป็นแบบ HTML5 แล้วเราก็เลือกรูปแบบ ที่เราต้องการใส่ วันนี้ผมก็อยากได้นี่นาฬิกาแบบพับสวยดีเราคลิก View HTML Tag ในเว็บนี้ก็มีลูกเล่นมากมายนะครับ เราจะเลือกใช้สีแบบไหนก็ได้ ส่วนตัวผมชอบสีเขียวนะครับ เราก็เป็นสีเขียวแล้วเรา Copy โค้ดข้างล่างตัวนี้มาเลย กด Copy แล้วเราก็กลับไปที่ Moodle ของเราครับ แต่ก่อนที่เราจะวางโค้ดไว้นั้น เราต้องกด Toggle HTML Source หรือเปลี่ยนโหมดนะครับ เราก็ มันจะมีตัวนี้ขึ้นมาเราก็วางทับลงไปเลย แล้วเราก็กดปิดโหมด ครับ เห็นไหมว่าจะมีนาฬิกาขึ้นมา ตอนนี้เราได้นาฬิกามาแล้วเรากดเซฟเลยครับ ปึ๊บ แล้วเราลองกด refresh ดูหนึ่งที นะ ง่ายไหมครับ การเพิ่ม Block แบบอิสระ เราก็จบการเพิ่ม Block แบบอิสระเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ